สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเขาคิดอะไรอยู่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเขาคิดอะไรอยู่ เหมาะกับคนที่ ดิวอยู่กับคนที่ มามาหายหาย เอาแน่เอานอนไม่ได้ ลมเพลลมพัดอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย ขอดูหน่อยว่าคนคนนี้เขาคิดอะไรของเขากันแน่นะคะ โอเค คนคนนี้ ที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเนี่ย เขาคิดอะไรของเขาอยู่กันแน่ คือเขาเป็นเหมือนไบโพล่า เป็นเหมือนแบบ สองจิตสองใจสองอารมณ์ คือส่วนหนึ่งเนี่ยผู้อ่านรู้สึกว่าเอาจริงๆนะภายในใจเขาลึกๆเลยอะ เขาไม่พร้อม เขายังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใคร แต่เขา อยากจะจริงจัง งงปะ งงไหมไม่งงนะ <laughs> คือ ตัวเขาจริงๆแล้วอะ ภาพรวมของเขาจิตใจลึกๆในใจเขาลึกๆอะเขาไม่พร้อมหรอก แต่จะด้วยอะไรก็แล้วแต่อาจจะอายุของเขาที่มันไม่น้อยแล้วหรือเปล่าหรือว่า ความคิดที่เขารู้สึกว่า เฮ้ยไม่อยากจะแบบ เรื่อยเปื่อยอะอยากจะคบหาใครแบบจริงจังสักคนมันควรจะมีแล้วล่ะความถูกต้องความเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย ต่างๆนานามันทำให้เขาคิดดี คิดดีนะคะคิดอยากที่จะจริงจัง ความอยากมีความตั้งใจมีอยากจะจริงจังเขาก็เลย อยากที่จะคบหาใครแบบ จริงๆสักคนอะไรอย่างเงี้ย คุณเขาเป็นคนที่เขาสนใจ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ แต่ว่าตอนเนี้ยเอาสิ่งที่เขาคิดอยู่ในใจตอนนี้ก่อนแล้วกัน ผู้อ่านมองว่าตัวเขาอะ เริ่มรู้สึกว่ามันควรจะมองไปถึงอนาคตได้แล้ว ควรจะวางแผนอนาคตได้แล้ว แต่ถามว่าเขาพร้อมไหม จริงๆเขายังไม่พร้อม เขายังติดอะไรอยู่ เขายังติดความ บันเทิงเริงรมย์ ความ รื่นเริงต่างๆ การปาร์ตี้สังสรรค์ การใช้ชีวิตแบบ สบายๆ การที่ทำตัวเจ้าชู้ หรือว่า คุยกับคนนู้นคนนี้ไปทั่วได้ มันเป็นอะไรที่ สบายใจอ่ะ คือยังไม่มีเจ้าเข้าเจ้าของ ยังไม่มี คนที่สามารถ จะสั่งเขาได้ว่า เฮ้ย ทำแบบนั้นไม่ได้นะ ต้องหยุดนะ ไปคุยกับคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย คือมันยังติดอยู่ในอารมณ์นั้นอยู่ แล้วอยู่ๆอ่ะ จะมาเปลี่ยนเลยอ่ะ มันก็เลยแบบยังยากหน่อย คือมันยังติดอารมณ์นี้อยู่ไงคะ มันยังติดความแบบ ลันลาปาร์ตี้เนี่ย เฮฮาปาจิงโกะ ถ้าจะปล่อย ถ้าจะแบบ ไปจริงจังกับใคร แต่ความคิดอ่ะมีนะ ความคิดดีอ่ะมีนะ คิดดีหมายถึงว่าอยากที่จะจริงจังเนี่ย อยากเริ่มที่จะจริงจังละ มีความตั้งใจนะคะ มีความมุ่งมั่น แต่มันแค่เพิ่งเริ่มต้น แล้วมันก็ยังโคลงเคลงอยู่เลย มันยังแบบยังไม่มั่นคงเลยอ่ะ เพราะสภาพของเขาตอนนี้ สภาพจิตใจหรือความรู้สึกภายในลึกๆ จิตใต้สำนึกของเขาลึกๆอ่ะ มันยังไม่พร้อม ถึงจะพยายามทำให้เหมือนพร้อมก็เถอะ เขาอาจจะเข้ามาคุยกับคุณในเชิงที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะจริงจังอะไรอย่างเงี้ย อยากจะคบหากับคุณแบบจริงจังแล้วนะ คุณอาจจะรู้สึกอย่างนั้นว่าเฮ้ยเขามาจีบ เขามาชอบคุณแน่นอน ทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าใช่แน่นอน ชอบฉันแน่นอน แต่อยู่ๆเขาก็หายไป เพราะอะไร เพราะอยู่ๆเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย เดี๋ยวสิ ฉันยังไม่พร้อมเลย อะไรแบบเนี้ย คุยคุยอยู่ คุยคุยกับคุณอยู่ดีๆ ใจส่วนหนึ่งมันก็แบบว่า เฮ้ย ถ้าแบบคุยไปมากกว่านี้มันคือต้องจริงจังแล้วนะ แล้วฉันพร้อมเหรอ ฉันยังไม่พร้อมนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยหายไปก่อน มันมีความลังเลอยู่ในนั้นนะคะ มันมีความลังเลว่าแบบ จะก้าวขาไปเข้าเขตคนที่มีเจ้าของ หรือจะยังไม่เข้าเขตดีอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบมีเขตแดนกั้นอยู่อะ ก้าวเข้าไปขานึงแล้ว ตอนที่คุยกับคุณก็โอเคนะ ก็รู้สึกดีอะก็อยากจะแบบมีเจ้าของแล้วนะ อยากให้คุณเป็นเจ้าของแล้วล่ะ ก้าวเข้าไปขานึง แต่พอแบบ จะก้าวอีกขานึงก็แบบ เอ้ย เดี๋ยวก่อนสิ ถอยกลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ มันเป็นอาการของคนที่ยังห่วงพื้นที่ส่วนตัว หรือว่าคนที่ยังไม่ได้พร้อมจริงๆอะค่ะ <laughs> เขามีความกังวล ส่วนหนึ่งเขาก็กังวลว่า ถ้าเขาแบบไปจริงจังอะไรตอนเนี้ย จริงจังกับใครสักคนตอนนี้ แล้วสุดท้ายเขาทำไม่ได้ล่ะ ถ้าเขายังทิ้งชีวิตปาร์ตี้ของเขาไม่ได้ล่ะ ถ้าเขายังละทิ้งความสนุกสนาน ชีวิตอิสระชีวิตที่ เขาจะลั้นลาเฮฮาหรือว่าจะคุยกับใครอะไรยังไงก็ได้อย่างนี้ล่ะ เขาก็กลัวพลาด เขาก็กังวลกลัวว่าเขาจะทำไม่ได้ กลัวว่าเขาจะเป็นคนรักที่ดีไม่ได้ กลัวจะเป็นแฟนที่ดีไม่ได้ แล้วถ้าทุกอย่างมันพังล่ะ มันก็ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ย มันอยู่ในช่วงที่เขากำลังพยายามตัดสินใจนะคะ แต่เป็นอะไรที่ตัดสินใจยากอยู่พอสมควร ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสิแล้วความรู้สึกที่เขามีต่อคุณล่ะ มันเป็นยังไง <laughs> เห็นไหม เห็นความลังเลไหม เห็นความลังเลโลเลไหม แสดงว่าคนคนนี้เขาก็มีช้อยอื่นเหมือนกันนะ อันนี้ต้องพูดตรงๆนะคะ พอดูแล้วเขาก็ค่อนข้างเจ้าชู้อยู่ มีความเจ้าชู้อยู่แหละ แล้วก็เนี่ยไพ่ก็ออกมา เขาก็มีตัวเลือกอยู่ คุณก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีคนหนึ่ง ไหนดูซิ ใช่ไหม โห คุณน่ะมีแรงดึงดูด ต้องบอกว่าเป็นแรงดึงดูดทางเพศด้วย เป็นแรงกระตุ้นชั้นดี ทำให้เขารู้สึกแบบตื่นตัว ทำให้เขารู้สึกแบบ อยากได้อะอยากเข้าหาอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ยังไม่มั่นใจไงว่านี่มันคือความรักหรือเปล่า จะบอกว่านี่เป็นความรักเลยมันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นอะแต่ผู้อ่านรู้สึกถึงความเสน่หาถึงแรงกระตุ้นถึง passion นะคะ เป็น passion ที่รุนแรงเหมือนกัน ค่อนข้างแบบไฟลุกเหมือนกัน แล้วเป็นแรงดึงดูดที่ลึกล้ำอะที่ยากที่จะอธิบาย แต่ทีนี้เขาก็มี choice อื่นๆอีกเหมือนกัน แล้วทำไมเขาถึงลังเล เพราะอย่างที่ผู้อ่านบอกว่า เท่าที่ดูไพ่เนี่ย มันยังไม่ออกมาเป็นความรัก แต่มันเป็นความรู้สึกแบบเสน่หา มีแรงกระตุ้น มีแรงดึงดูด มี passion มันก็เลยตัวเขาเองก็อาจจะรู้สึกแบบนี้ อาจจะรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวชั่ววูบหรือเปล่า มันจะมาเร็วไปเร็วหรือเปล่าเนี่ย เพราะมันดูแบบ รวดเร็วอะค่ะ บางคนเขาก็แบบว่าบางคนบางคู่นะก็คือ เขาเข้ามาเร็ว เขาเห็นคุณปุ๊บเขาจีบเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือเข้ามาคุยเลยประมาณว่าเห็นแล้วถูกใจมีแรงดึงดูดมากๆเลยเข้าหาคุณเลยเข้ามาคุยจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาลุกหนักมากแต่อยู่ๆเขาก็หายไปเฉยๆซะอย่างนั้นแบบคุณก็งงว่าทำไมอ่ะทำไมเป็นอย่างนั้นก็อย่างที่บอก แรงดึงดูดทำให้ดึงดูดเขาเข้ามา ทำให้ทุกอย่างมันรวดเร็ว เพราะความต้องการเพราะความแบบอยากรู้จัก อยากเข้าใกล้ เขาก็เลยเข้าหาคุณรวดเร็วแต่ พอเริ่มคุยคุยคุยกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็อย่างที่บอกว่าเขามีความไม่แน่ใจมีความลังเลว่าเฮ้ย ถ้ามากกว่านี้เนี่ย มันจะกลายเป็นแบบ ต้องผูกมัดแล้วหรือเปล่าต้องชัดเจนแล้วหรือเปล่าเราพร้อมแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวเขาจริงๆเขายังไม่พร้อมไงเขาก็เลยแบบก้าวขากลับคืนมาก่อนเลยอย่างเงี้ย เป็นแบบเนี้ยมามาหายหาย แต่ถามว่า แบบเลิกสนใจคุณไหมก็ยังไม่เลิกเขาถึงไปไปมามาไงถึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย อารมณ์แบบอยากจะรักแต่ก็กลัวอยากจะ <laughs> คุยแต่ก็กลัวถลำลึกอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจตัวเองอ่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะ มีตัวเลือกอื่นด้วยมีคนอื่นๆด้วย ก็อาจจะ เจียดเวลานะคะเจียดเวลาไป ทำความรู้จัก เจียดเวลาไปพูดคุยกับคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยไปเรียนรู้กับคนอื่นบ้าง ขอดูแนวโน้มนิดนึงสิ ขอดูแนวโน้มในความสัมพันธ์หน่อยสิ เดี๋ยวเขาก็กลับมาอีก <laughs> ถ้าตอนนี้เขาหายไปอยู่นะเดี๋ยวเขาก็กลับมาอีก Let your friend help you. Let your friend help you. ลองคุยกับเพื่อนดูไหมลองปรึกษาเพื่อนดูไหม อาจจะได้คำตอบดีๆจากเพื่อนสักคน You deserve love คุณคู่ควรกับความรัก คุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนน่ารักในสายตาเขา คุณมีแรงดึงดูดที่ทำให้เขาอยากเข้าหาทำให้เขาอยากเข้าใกล้ เขาถึง ไปไปแต่ก็ไปไม่รอด เหมือนพยายามจะถอนตัวแต่ก็ถอนตัวไม่ได้สุดท้ายก็วกวนกลับมาอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาอีกเดี๋ยวก็มาอีก ทีนี้มันก็คงจะขึ้นอยู่กับคุณแล้วล่ะว่าคุณจะเอายังไงกับเขาต่อ อ่ะเดี๋ยว เอางี้ดูเพิ่มเติมให้ว่า เขาจะแบบ ตัดสินใจยังไงกับคุณ เขาจะเอายังไงกับคุณ คือจะมีแนวโน้มที่เขาจะชัดเจนกับคุณได้ไหม หรือว่า จะยอม ละทิ้งความโสด จะยอมหยุดอยู่ที่คุณได้ไหมไหนดูซิ โอ้ <laughs> เขาความลับเยอะนะคนเนี้ย เขามีลับลมคมในเยอะ มีความลับเยอะ คือ ถ้าคุณจะเอาชนะเขาอ่ะ คุณจะเหนื่อย เหนื่อยมากเลยแหละ แล้วคุณต้องใช้ทั้งความพยายาม ความอดทน ต้องใช้หลายสิ่งหลายอย่าง คุณอาจจะเหนื่อย คุณอาจจะท้อ จนถอดใจไปเอง หรือว่า คือถ้าคุณทนได้ คุณก็เอาเขาอยู่ คนที่จะอยู่กับคนแบบเนี้ย คนคนนี้ได้อะคือมันต้องผ่านจุดที่ เขาคิดได้ซะก่อน คือตอนนี้เขาก็คิดได้แล้วแหละ เพียงแต่ว่าเขา ภายในจิตใจเขาลึกๆอ่ะ จิตใต้สำนึก ความเป็นจริงของเขาเนี่ย เขายังไม่พร้อม คือถ้าคุณทนรอ ทนอยู่ได้ โดยที่คุณแบบ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เขาก็จะแบบไปไปมามาไปไปมามา ซึ่งผู้อ่านคิดว่า คงจะไม่มี หลายคนนักหรอก ในตัวเลือกของเขาเนี่ย ก็คงจะแบบว่าเขาก็คงทำแบบนี้เหมือนกัน ไปไปมามาไปไปมามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นๆอ่ะเขาก็อาจจะค่อยๆทยอย ทิ้งเข้าไป ค่อยๆทยอย หันหลังให้เขาไป คือไม่รับเขาอีกแล้ว ไม่ต้อนรับเขาอีกแล้ว แต่ถ้าคุณยังทนได้ คุณยังอยู่ คือเขากลับมา เขายังเจอคุณ เขาก็จะรู้สึกว่า เออ คุณเนี่ยแหละ ที่มีความอดทน มีความ <laughs> อดทนกับเขา แล้วก็สามารถที่จะรอเขาได้ แล้วก็ ด้วยความที่เห็นความพยายาม เห็นความดีงามในตัวคุณ เห็นความน่ารักในตัวคุณ วันหนึ่งเขาก็จะหยุดที่คุณ คุณจะเป็นฝ่ายชนะได้เอง แต่เหนื่อยหน่อยนะ แล้วผู้อ่านก็ไม่ได้แนะนำ ไม่ขอแนะนำหรือชี้นำว่าคุณจะต้องรอ หรือคุณจะไม่รอ อันนี้ให้คุณตัดสินใจเอาเอง เพราะแต่ละคน ความรู้สึก หรือนิสัยอะไรอย่างเงี้ย แตกต่างกัน บางคน อาจจะรู้สึกว่าโห มาแบบเนี้ย ถ้าจะเป็นแบบเนี้ย ฉันไม่รอหรอก ทำไมฉันต้องรอให้เสียเวลา ฉันก็มีดีของฉัน ฉันก็ไปหาคนอื่นดีกว่าไหม อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรอนี่ เพราะถ้าเป็นผู้อ่านผู้อ่านก็ไม่รอเหมือนกันไหม คือถ้ามีคนดีๆเข้ามา เราก็เปิดใจ เปิดใจ แต่ถ้าแบบ เนี่ย ถ้าเจอคนแบบเนี้ย คนที่มันไม่พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่ใคร แล้วยังมีตัวเลือกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้มีแค่เราคนเดียวอะ ถ้าเอาตัวผู้อ่านนะ ผู้อ่านก็คงไม่รอ แต่ถ้าเป็นคุณ บางคนอาจจะแบบ ก็ไม่เป็นไร คุณก็ไม่ได้มีธุระอะไร ไม่ได้เร่งรีบอะไร คุณก็ไม่ได้มีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็รอได้ ก็เดี๋ยวเขากลับมาก็คุยกัน เขาไปก็เรื่องของเขา เดี๋ยวเขากลับมาก็คุยกันใหม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ซีเรียส คุณโอเค คุณก็อยู่ไป แต่ถ้าคุณไม่โอเค คุณรู้สึกแบบว่า หน่อยแน่ มีคนอื่นหรอ มีช้อยอื่นหรอ อะไรอย่างเงี้ย คิดว่าฉันเป็นของตายหรือไง อะไรอย่างเงี้ย คุณไม่อยากรอ คุณก็ไม่ต้องรอ แค่นั้นง่ายๆนะคะ โอเค ประมาณนี้แหละ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ